ช้างน้อยเคนส์
เย้ ไงเคนนี่ ไปนั่งรถเล่นกันเลย วู้ โอ้โอน้ำมันหมดซะแล้ว เติมน้ำมันหน่อย เย้ ว้าว วิวสวยอะไรอย่างนี้ ไปบ้านเพื่อนดีกว่า นี่ไปชายหาดกันเถอะ เยี่ยมไปเลยใช่ไหมล่ะ เย้ ฉันกำลังขับรถให้เคนเพื่อนสนิทของฉัน โอ้โห ฉันชอบนั่งรถกับเพื่อนสนิท นี่ เอ๊ะ นั่นอะไรน่ะ อ้าว นั่นก็เพื่อนฉันนี่นา เย้ ตอนนี้ทุกคนอยู่บนรถของฉันแล้ว เคนนี่ อ้าว หมวกไปแล้ว มาถ่ายรูปกันดีกว่า เย้ พวกเราอยู่ที่ชายหาด เย้ เย้เย้ว้าวว้าวไปกันเลย ช่างเป็นฝันที่ดีอะไรอย่างนี้ ไง ฉันคือช้างน้อยเคน แล้ววันนี้ฉันอยู่ในฟาร์ม เย้ เธออยากมาช่วยฉันในฟาร์มไหม สนุกมากเลยนะ เราจะได้พบกับเหล่าสัตว์ทั้งหมดในฟาร์ม ไปพบกับพวกเขากันเลย นี่ใครเอ่ย รู้ไหม ใช่แล้ว นี่คือวัวกับลูกวัว เก่งมาก ให้พวกเขาขึ้นรถกระบะของฉันเลย เอาล่ะ เรียบร้อย ทีนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวแล้ว เธอรู้ไหมว่าวัวส่งเสียงยังไง ใช่แล้ว วัวร้องมอ มอ สัตว์ตัวต่อไปที่เราจะพบในฟาร์มคืออะไรนะ แพะ เย้ แม่แพะกับลูกแพะ ใช่แล้ว นี่คือลูกแพะ ให้พวกเขาขึ้นไปเลย นั่นล่ะขึ้นรถขึ้นรถ ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวและแม่แพะกับลูกแพะ เยี่ยมเลย ต่อไปคืออะไร โอ้แม่ไก่สวัสดีจ้า แม่ไก่มีลูกด้วยนะลูกไก่มีอีกชื่อเรียกว่าอะไรเอ่ยใช่แล้วลูกไก่เรียกว่าลูกเจี๊ยบ ลูกเจี๊ยบร้องเสียงใสเชียวเอาขึ้นรถเลย ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัว แม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ ต่อไปคือใครเอ่ยสวัสดีจ้าม้า วันนี้สบายดีไหมลูกเธอไปไหนซะล่ะ นั่นไงลูกม้าน่ารักมากเลยลูกม้าเกิดมาก็เดินได้เลยนะม้าร้อง ให้พวกเขาขึ้นรถเลยเย้ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัวแม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ และม้ากับลูกม้า ทีนี้เราจะไปหาคุณแม่เป็ดกันนั่นไง เป็ดร้องกาบกาบอยู่ในบ่อกับลูกๆลูกเป็ดอยู่นั่นน่ารักจังเลย ตอนนี้เราก็มีแม่วัวกับลูกวัว แม่แพะกับลูกแพะ แม่ไก่กับลูกเจี๊ยบ แม่ม้ากับลูกม้า และแม่เป็ดกับลูกเป็ด เก่งมากเธอช่วยฉันหาสัตว์เจอทุกตัวแล้ว ทำได้ดีมากไว้เจอกันคราวหน้านะ โอ้ในป่านี้ทั้งมืดทั้งน่ากลัวเหลือเกินโอ้ดูสิมีบ้านหลังหนึ่งเราเข้าไปข้างในกันดีไหมจะได้ไม่เปียก บ้านนี้ดูค่อนข้างน่ากลัวอยู่นะมีแมงมุมและใยแมงมุมเต็มไปหมดเลย ไหนไปดูด้านบนสิมีอะไรเอ่ยโอ้ มีแม่มดทั้งสามกำลังปรุงน้ำยาอยู่ฉันรู้แล้วเรามาเล่นเกมกันเถอะเกมหาวัตถุให้เจอเธอช่วยฉันหาวัตถุทั้งหมดเหล่านี้ในห้องนี้ได้ไหม เอาล่ะเรามีลูกอมเธอหาลูกอมเจอไหมตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้ล่ะ ตรงนี้ล่ะใช่แล้วโอ้โหเธอหาลูกอมเจอทั้งโหลเลย ต่อไปเราจะหาหนังสืออยู่ตรงไหนอยู่ตรงไหนตรงนี้เหรอ งั้นตรงนี้ล่ะเย้เก่งมาก เธอเจอหนังสือแล้ว หม้อปรุงยา อยู่ตรงนี้นี่เอง เก่งมาก ทีนี้หาหมวกแม่มด ไม่ใช่ตรงนี้นะ นั่นคือถั่วเยลลี่ อยู่บนหัวของแม่มดนั่นเอง เก่งมาก กุ๊กกุ๊กกุ๊กกู เหมือนมีสิ่งชั่วร้ายกำลังคลืบคลานเข้ามา เธอคิดว่ามันน่าขำ แต่บนหัวเธอมีค้างคาวดำ เอ๊ะ คล้องจองด้วย ขำ ดำ <laughs> มาเล่นกันต่อดีกว่า หาค้างคาว อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่บนหมวกของแม่มดนั่นเอง เก่งมาก แล้วรองเท้าบูทล่ะ ไม่ใช่ตรงนี้ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่บนเท้าของแม่มดนั่นเองทาดา ทีนี้หาภาพที่ใส่กรอบไว้ ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อาจจะอยู่ตรงนี้ ไม่ใช่ มันก็ต้องอยู่บนผนังสิ ใช่แล้ว ยอดเยี่ยมมาก หาไม้กวาด ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ อยู่นี่ ฉันกำลังขี่ไม้กวาดอยู่ <laughs> เอาไม้กวาดของแม่มดมาด้วย ทีนี้เราก็จะออกบินกัน เย้ ว้าว เรากำลังบินอยู่เหนือเมฆ สนุกจัง เหินฟ้าขึ้นไปเลย โอ้ดูสิ มีป้ายบอกทาง อีก3 กิโลเมตรถึงเมืองเขย่าขวัญ อีกไม่ไกลแล้ว เรากำลังบินอยู่เหนือเมฆ โอ้ นั่นคือสุสาน มาเล่นเกมหาวัตถุตรงนี้กันดีกว่า หาโลงศพ ตรงนี้ไม่ใช่ นี่ไงอยู่ตรงนี้ เธอหาเจอแล้ว เก่งมาก ทีนี้หาฟักทองน่ากลัวสิ ไม่ใช่ นั่นมันแมวเหมียว แล้วตรงนี้ล่ะ ไม่ใช่ ห้อยอยู่กับต้นไม้ เย้ ทีนี้ได้เวลาหาเจ้าแมวเหมียวแล้ว จำได้ไหมว่ามันอยู่ไหน ไม่ใช่ตรงนั้น อ้าว นั่นมันฟักทอง อยู่ตรงนี้นี่เอง แมว <laughs> ไหนหาโครงกระดูกสิ อยู่ตรงนี้เหรอ ไม่ใช่ ตรงนี้ เย้ เธอทำสำเร็จแล้ว เก่งมากเลย เกมนี้สนุกมากเลยล่ะ อ้าว สวัสดีแมงมุมตัวน้อย สุขสันต์วันฮาโลวีน อ้าว นั่นเพื่อนๆฉันนี่นา พวกเขากำลังเตรียมตัวออกไป trick or treat ดูฉันสิ ได้เวลาลงจากไม้กวาดและบอกลาเหล่าแม่มด ขอตัวไป trick or treat กับเพื่อนๆก่อนนะ ไว้เจอกันคราวหน้า บ๊ายบาย ไง ฉันชื่อเคน ช้างน้อยเคน เย้ มาเล่นเกมกันเถอะ เกมนี้มีชื่อว่า ประสาทรับรู้รส พร้อมไหม มาเริ่มกันด้วยรสขม ไหนเธอลองแลบลิ้นออกมา แล้วดูว่าอะไรมีรสชาติขมสิ ไหนดูสิ เอาล่ะ ลองทานลูกอม ลูกอมมีรสขมไหม ไม่ขม แล้วชีสล่ะ ชีสก็ไม่ขม มะนาว มีรสเปรี้ยวนะ เมล็ดกาแฟล่ะ ใช่แล้ว เมล็ดกาแฟมีรสขม อย่าลืมเมล็ดโกโก้ด้วย แล้วก็มีมะระที่ขึ้นชื่อเรื่องความขมสุดๆ สิ่งเหล่านี้มีรสชาติขม ต่อไปมาลองชิมสิ่งที่มีรสหวาน สิ่งใดมีรสหวานเอ่ย ลองแลบลิ้นออกมา เอาล่ะ ไหนลองดูผลิตภัณฑ์เหล่านี้สิ มะขามหวานไหม ไม่ค่อยเนอะ ออกเปรี้ยวซะมากกว่า ไข่ไม่ล่ะ แล้วมะเขือเทศล่ะ ไม่ล่ะ คัพเค้กเหรอ ใช่แล้ว คัพเค้กมีรสหวาน น้ำตาลมีรสหวาน แล้วคัพเค้กก็มีน้ำตาลสูงมากด้วย ลูกอมก็มีรสหวานนะ ฉันชอบรสหวานมากเลยล่ะ แล้วเธอล่ะ มาเล่นกันต่อ มาเล่นกันต่อ คราวนี้รสเค็ม อะไรมีรสเค็ม ไหนมาลองดูของพวกนี้สิ เมล็ดกาแฟ ไม่ล่ะ เรารู้แล้วว่ามันมีรสขม มะนาวเหรอ ไม่ล่ะ น้ำตาลล่ะ ไม่สิ ไม่สิ น้ำตาลมีรสหวาน ไข่ เย้ ไข่มีรสเค็ม อย่าลืมเฟรนช์ฟรายกับเกลือล่ะ และแน่นอนว่าไข่ เราชอบเหยาะเกลือบนไข่จริงไหมจริงไหม ทีนี้ไหนมาดูซิว่าสิ่งใดมีรสอูมามิ ไหนลองพูดอีกทีซิอูมามิ ฟังดูเจ๋งมาก มาดูรายการของที่เรามีสิ มะขาม ไม่ล่ะ ไข่ ไม่ใช่ คัพเค้ก ไม่ใช่เลย มะเขือเทศล่ะ ใช่แล้ว อย่าลืมชีสด้วยนะ มะเขือเทศกับปลา ทั้งหมดนี้มีรสชาติอูมามิ ต่อไปมาลองรสชาติเปรี้ยวกันดีกว่า สิ่งใดมีรสเปรี้ยว รสเปรี้ยวเป็นรสตรงข้ามรสหวาน มาดูรายการของที่เรามีกันดีกว่า มาเลยมาเลยเมล็ดกาแฟ ไม่สิ มันมีรสขม จริงไหม ไข่ เรารู้แล้วว่าไข่มีรสเค็ม น้ำตาล ไม่ใช่เลย มะนาว ใช่แล้ว แถมเรายังเพิ่มมะขามกับน้ำส้มสายชูลงในกลุ่มของที่มีรสเปรี้ยวได้ด้วยนะ มะนาวเปรี้ยวจี๊ด เราได้ทดสอบต่อมรับรู้รสชาติของเราด้วยรสชาติทั้งหมดแล้ว ทั้งเค็ม หวาน เปรี้ยว ขม อ๋อแล้วก็อย่าลืมรสอูมามิ <laughs> หวังว่าเธอจะสนุกกับเกมนี้เหมือนฉันนะ ไว้คราวหน้ามาเล่นกันใหม่ บ๊ายบาย โอ้โห วันนี้สบายดีไหม ฉันชื่อเคน ช้างน้อยเคน ดูสิ ฉันขับรถแทรกเตอร์ แล้ววันนี้เราจะมาเล่นเก็บผลไม้จากฟาร์ม โอ้โห ดูเหล่าผีเสื้อสวยงามพวกนี้สิ นี่คือรายการผลไม้ที่ต้องเก็บ ต้องเก็บอะไรก่อน สับปะรด ไหนมองหาสับปะรดสิ อ๋อ นั่นไง มันงอกขึ้นอยู่ตรงนั้น มีกี่ลูกน่ะ ไหนลองนับดูสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 มีสับปะรด8ลูก เยี่ยมเลย ฉันชอบกินสับปะรด มาติ๊กออกเลย สนุกนะเนี่ย ไปต่อกันที่ผลไม้ต่อไป เราต้องเก็บอะไรเอ่ยอ้อแอปเปิ้ล เรามาปลูกต้นแอปเปิ้ลน้อยๆไว้ตรงนี้ ให้น้ำและให้มันโดนแดด ไม่นานมันก็จะผลิตลูกแอปเปิ้ลสีแดงฉ่ำๆ ฉันเอารถเข็นมาเก็บแล้ว เราควรเก็บกี่ลูกดีล่ะ 1 2 3 4 5 6 เอ๊ะ นับใหม่สิ 1 2 3 4 5 6 มีแอปเปิ้ล6ลูก เย้ เยี่ยมไปเลย ลงไปในรถเข็นเลย เขาว่ากินแอปเปิ้ลวันละลูกจะสุขภาพดีห่างไกลจากหมอนะ ติ๊กออกเลย ต่อไปต้องเก็บอะไรเอ่ย แตงโม แตงโมลูกใหญ่หวานฉ่ำ น่ากินจังเลย มานับกัน 1 2 3 4 มีแตงโม4ลูก เย้ ต้องแข็งแรงถึงจะยกได้นะเนี่ย หนักมากเลย ดูนี่ ฉันแข็งแรงไหมล่ะ ติ๊กออกได้แล้วเหมือนกัน จำได้ไหมว่าต่อไปเราต้องเก็บผลไม้อะไร ใช่แล้ว ต่อไปคือส้ม ต้นส้มอยู่นี่เอง ไหนนับสิ 1 2 3 4 5 ส้ม5ลูก ไหนนับอีกทีสิ 1 2 3 4 5 เย้ ส้ม5ลูก นับเก่งมากเลย ขนลงรถเข็นฉันเลย วู้ฮู้ทีนี้ก็ทำสลัดผลไม้แสนอร่อยได้แล้ว ติ๊กออกไปเลย ทำได้ดีมาก เธอทั้งเก็บผลไม้และนับผลไม้ได้ยอดเยี่ยมจริงๆ ผลไม้ชนิดสุดท้ายคืออะไรเอ่ย สตรอเบอรี่ โอ้โห ผลไม้โปรดฉันเลยล่ะ ไหนนับสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เอ้า นับอีกรอบหนึ่ง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 สตรอเบอรี่10 ลูก เย้ ใส่ลงไปในรถเข็นเลย มีแต่ผลไม้น่าอร่อยทั้งนั้นเลย ติ๊กออก เยี่ยมมาก เราเก็บผลไม้ได้ครบแล้ว มีทั้งแอปเปิ้ล สตรอเบอรี่ ส้ม แตงโม น่ากินทั้งนั้น ไว้คราวหน้ามาเก็บผลไม้ด้วยกันอีกนะ บ๊ายบาย
หาผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง แอปเปิลหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอก อาบราคาดาบราเธอเป็นสีแดง สีผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง เจ้าสนหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอให้เตรียมพลาสเตอร์ยามา อาบราคาดาบราเธอเป็นสีส้มสามผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง เจ้ากล้วยหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอหมอตอบฮัลโหล อาบราคาดาบราเธอเป็นสีเหลือง สองผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียงลูกแพรหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอกรีดดัง อาบราคาดาบราเธอเป็นสีเขียวหนึ่งผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง องุ่นหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอและมาพร้อมยา อาบราคาดาบราเธอเป็นสีม่วง ไม่มีผลไม้ กระโดดเล่นบนเตียง ไม่มีใครหล่นลงแล้วชนหัวโน ฟักทองโทรไปหาคุณหมอแล้วคุณหมอบอก เอาเจ้าผลไม้กลับลงในตะกร้า เจ้าล้อของรถบัสมีสีชมพู สีชมพู สีชมพูล้อของรถบัสมีสีชมพูวิ่งออกไปในเมืองประตูของรถบัสมีสีเขียวสด สีเขียวสด สีเขียวสดประตูของรถบัสมีสีเขียวสดวิ่งออกไปในเมือง แตรของรถบัสมีสีแดงสด สีแดงแดง สีแดงแดงแตรของรถบัสมีสีแดงสดวิ่งออกไปในเมืองที่ปัดกระจกเป็นสีน้ำเงิน สีน้ำเงิน สีน้ำเงินที่ปัดกระจกเป็นสีน้ำเงินวิ่งออกไปในเมือง เจ้ารถโรงเรียนมีสีเหลืองอ่อน สีเหลืองอ่อน สีเหลืองอ่อนเจ้ารถโรงเรียนมีสีเหลืองอ่อนวิ่งออกไปในเมือง รู้สึกไม่ค่อยดี ฉันคงไม่สบาย รู้สึกไม่ค่อยดี งั้นเรารีบไปหาหมอ It's okay มาลองให้ฉันดู ลองวัดอุณหภูมิ แลบลิ้นออกมาเลย เธอไม่ต้องกลัวเธอรู้สึกไม่สบาย กินยาที่ได้มาและอาหารดีดี รู้สึกไม่ค่อยจะดี ฉันคงไม่ค่อยสบาย รู้สึกไม่ค่อยจะดี งั้นเรารีบไปหาหมอ เธอไม่ต้องกลัว กินยาแก้ไอ นอนให้สบาย แล้วเธอจะไม่ไอแล้วนะ ลองกินน้ำซุปดู ไม่นานจะแข็งแรง กินยาที่ได้มาและอาหารที่ดี ฉันรู้สึกดีขึ้นมากเลย
ฉันมองเห็นเรือสามลำแล่นไป เรือแล่นไป เรือแล่นไป เจ้าเรือสามลำกำลังแล่นไปในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่และเธอคิดว่ามีอะไรข้างใน อะไรข้างใน อะไรข้างใน และเธอคิดว่ามีอะไรข้างใน ในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่ของขวัญสามอันซ่อนอยู่ข้างใน อยู่ข้างใน ในเจ้าเรือ ของขวัญสามอันซ่อนอยู่ข้างใน ในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่เราผิวปากไปและสั่นกระดิ่ง และบรรเลงเพลงกับเจ้าไวโอลิน แสนสุขใจพวกเราทุกคนในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่เราผิวปากไปและสั่นกระดิ่ง และบรรเลงเพลงกับเจ้าไวโอลิน แสนสุขใจพวกเราทุกคนในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่เราผิวปากไปและสั่นกระดิ่ง และบรรเลงเพลงกับเจ้าไวโอลิน แสนสุขใจพวกเราทุกคนในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่เรามาเจอกันในทุกๆปี คริสต์มาสทุกปีเจอกันทุกปี เรามาเจอกันในทุกๆปี ในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่ในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่ในวันคริสต์มาสแต่เช้าตรู่
อย่าลืม subscribe และดูวิดีโออื่น ๆ นะ ช้างน้อยเคนส์